และตอนนี้โปรเจกต์ Link Click ก็ได้เข้าสู่ตัวเกม iDe เป็นที่เรียบร้อยครับ รอบนี้เป็นรอบที่ สอง นะ จะมีมาทั้งหมด สาม skin สาม ตัวละครด้วยกัน โดยจะแบ่งเป็น Hunter หนึ่ง แล้วก็ survivor อีก สอง ฮะ เป็น skin ม่วงทั้งหมดเลยนั่นเอง ใครชอบตัวไหนก็จับจองได้เลย ส่วนในคลิปคลิปนี้ผมจะมาเล่น skin ใหม่ล่าสุดของ hermit หรือปุโรหิตที่มีชื่อว่า liu xiao ให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งต้องบอกตามตรงเลยว่าถอดคราบจอมขมังเวทออกไปได้หมดเลย เอาทางด้านของโอปป้าสไตล์ญี่ปุ่นมาแทนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับว่ารูปเกมจะเป็นยังไง ผมจะสามารถเก็บผู้รอดชีวิตจอมป่วนได้หรือเปล่าล่ะฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือ skin ม่วงใหม่ล่าสุดของปุโรหิตนั่นเองฮะ เริ่มเคมาเชื่อมเครื่องกันไปก่อนแล้วจะเดินหาผู้รอดชีวิตครับ ระหว่างเล่นดู skin กันไปด้วยครับ จะได้เอาไปตัดสินใจได้ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนั่นเอง เดินมาตรงนี้มีตีเนตัสเด็กกันอยู่เครื่องไซเฟอร์ช็อตๆแบบนี้เป็นเอนโตโมโรจิตฉีกออกไปด้านขวาครับ เอาละ hermit เลือกที่จะเดินมาดักแล้วเหมือนจะเจอกับคาร์บอยฮะ โอ้โหแล้วอาจจะต้องเอาคาร์บอยก่อนด้วยครับ เพราะถ้าเกิดไปไล่คนอื่นแล้วมีตัว โอ บี สองตัวทั้งคาร์บอยและ forward อาจจะเหนื่อยได้ เดินไล่จี้กันเข้ามาติดขั้วประจุสีฟ้ากันอยู่แล้วมาจังหวะนี้ต้องใช้แส้แส้กุญแจมือฉีกหนีกันไปก่อน มาฮะมี forward อยู่ด้านขวามือ งากระจุไฟฟ้าสีแดงล็อกขากันมาแล้วตีไปก่อนเจ็บไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาละ survivor ตรงนี้ก็จะสลับคู่กันได้แล้วแล้วมาแบบนี้แล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห รวดเร็วทันใจครับ เอาละฮะแล้วต้องยิงขั้วฟ้าทิ้งไว้ที่พื้นกันก่อนครับ ถ้าเกิด forward มาอาจจะช่วยไว้ได้อยู่เหมือนกัน เดินมาแล้วย้อนลอยกลับมานิดหนึ่ง forward วนๆเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับ โดนกระแสไฟฟ้าขั้วสลับดูดเข้าไป เอาครับ มีตั้งกงตั้งกาครับ โอ้โห น่าจะหมั่นเคี้ยวน่าดูแหละยังไงจะเข้าหรือเปล่าปุโรหิตไม่ได้รีบได้ร้อนเคลียร์บายกันไปอีกหนึ่งฮะ ตรงนี้ก็จะมีทางด้านของฝูงแมลงของเอนโตโมโรจิตครับ ถ้าแบบนี้คนกดเครื่องจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแหละฮะ นั่นก็คือ female dancer มาหรือเปล่ายิงขั้วฟ้าชะงักไว้นิดหนึ่งยังไงก็ทันเฟกครับ ตีเร่งเฟกกันไปแล้วเดินมายาวๆโดน forward ชนไปอีกหนึ่งทีครับแต่ว่าเป้าหมายยังคงชัดเจน ปุโรหิต liu xiao ครับ ตรงนี้ไล่ตามทางด้านของคาวบอยแล้วง้างมาอีกแล้วครับ จะใช้เป็นขั้วสีฟ้าดักกันไว้แล้วมี forward สลับมาช่วยแล้วตรงนี้ ยังไงล้มไม่ล้มแล้วยังไม่ล้มครับ คนแชร์แผลมีถึง สามสี่ คนครับ ไล่กันมาต่อบริเวณโรงแรมครับ ตรงนี้ต้องใช้ขั้วฟ้าอย่างเดียวครับ ถ้าเกิดจะสลับก็จะมี Female Dancer ครับ เอาขั้วฟ้ายิงดักกันไว้ก่อนแล้วมีไม้ให้เล่นกันด้วยแล้ว attachment มาจังหวะนี้ใครนิ่งกว่ากันแล้วเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยครับ โดนล็อกขาเอาไว้แล้วโดนตีทิ้งกันไป โอ้โหแล้ว Female Dancer ครับ ไปสลับขั้วฟ้ามาโดนแผลไปด้วยครับ ตรงนี้เครื่อง Cypher มีอีกหนึ่งเครื่องที่ใกล้เสร็จครับ เท่าที่ดูเมื่อกี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จับลงมาวางเก้าอี้จะรวดด้านล่าง Wanted Order ฉายอยู่ที่ Female Dancer ฮะ เชื่อมเครื่องกันมาอีกหนึ่ง step โอ้โหแล้ว Female Dancer อยู่ใกล้ๆแบบนี้ต้องฉีกออกไปก่อนครับ เอาครับ ยังไง ตรงนี้มองพยายามมอง โอ้โหแล้วด้วยความที่มันเชื่อมกระแสไฟฟ้าครับ ทำให้เครื่อง Cypher มันสั่นหลายเครื่องครับ เดี๋ยวขอแอบดูแป๊บหนึ่งครับ มีคนฮิวอยู่ใกล้ๆแล้วเรามีประตูวาร์ปอยู่แล้ววางดักเอาไว้แล้วมายาวๆแบบนี้ครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะไล่ตามทางด้านของ Female Dancer กันก่อน Entomologist ฉีกซ้าย Female มาขวา และตรงนี้โดนล็อกขากันเอาไว้แล้วโดนตีทิ้งกันไป เอาละครับยังแชร์แผลกันอยู่ครับไล่ตามกันมาใหม่ ตอนนี้เจ็บไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองคนครับ เจ็ดสิบห้า หนึ่งคน เขี่ยไม้มาอีกหนึ่งครับ Female Dancer ใช้กล่องดูเอ็ดครับม้วนตัวกันออกไปแล้ว attachment จังหวะนี้ถึงไม่ถึงแล้วมาหนึ่งด้วยครับเอาละฮะติดขั้วฟ้ากันมาแล้วขั้วแดงต้องอยู่ใกล้ๆแล้วล็อกขากันมาแล้วเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งเอาละฮะแล้วใกล้ๆจังหวะนี้มี forward กันอยู่เคลียร์ไม้กันไปก่อน โอ้โหแล้วปุโรหิตเลือกที่จะเอาทางด้านของกองหน้ากันก่อนแล้วเข้ามาใกล้ๆจังหวะหนีตีไปแล้วโดนจ่ายไฟเอฟเฟกต์ฉีกก่อนไป ติดขั้วแดงไว้อีกหนึ่งแล้ว attachment มาเรายังไม่โดนครับ ค่อนข้างนิ่งสำหรับ forward แล้วนี่ครับจ่ายรัดฉีกหนีออกไปอีกหนึ่ง โอ้เอาแล้วครับ ต้องนิ่งเข้าไว้มีไม้ต้องเคลียร์กันไปก่อนแล้วตรงนี้ Female Dancer ครับลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ไม่แน่ใจว่าจ่าย Exit Pass หรือว่าเพื่อนมาช่วยแต่ว่าต้องขอเชื่อมเครื่องกันเอาไว้ก่อนไล่กันมายาวๆจังหวะหนีแล้วยิงดักกันเอาไว้แล้วตีเข้าไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้มีเอนโตโมโรติสเจ็บเก้าสิบ forward เจ็บเก้าสิบครับ ต้องใช้ขั้วแดงมาที่ forward เพื่อที่จะต้องเจ็บคู่ครับ เดินวนกันมาแล้วยิงดักหน้ากันเอาไว้ก่อนเอนโตโมโรจิสเปลี่ยนขั้วสลับเป็นขั้วฟ้าเป็นที่เรียบร้อย เดินกันมายาวๆครับต้องมาดูว่ารัชหรือลูกลักบี้จะเหลือมากน้อยขนาดไหนโอ้โหอารมณ์ดีครับ จุกไปเต้นไปพับไม้ยื้ออีกหนึ่งแล้วเดินมายาวๆ hermit ตรงนี้ยึกยักกันหน่อยแล้วเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ใครนิ่งกว่าก็จะได้ชัยชนะกันไปแล้วตรงนี้ โอ้โหแล้ว เครื่องจะเสร็จหลายเครื่องครับขอ cancel ก่อนเดี๋ยวจะดูเครื่องที่มันสั่นแหละฮะ เอโตโมโรจิสได้รับการรักษาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย จับ forward วางกันไปเป็น phase ที่หนึ่งแล้วฮะเอาครับ ระหว่างเล่นดูตัว skin ไปด้วยครับชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็ใครที่กำลังดูอยู่ครับก็ฝากกดติดตามช่อง mobydick ไว้ด้วยฮะ นะฮะอย่าดูเพลินๆครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปฮะ ตรงนี้ขอมาเคลียร์เครื่องเคลียร์ไม้กันไปก่อนแล้ว Female Dancer เป็นขั้วแดงครับ ส่วนเอนโตเป็นขั้วฟ้าแล้วโอ้โหมองแทบไม่ออกครับ ว่าเครื่องไหนจะกระดิกบ้างครับ เดินเช็คกันหน่อยใกล้ๆตรงนี้มีไหมแล้วตีเดตันเด้งอยู่มีเครื่องไซเฟอร์เสร็จหนึ่งเครื่อง ตรงนี้น่าจะเป็น Female Dancer ฮะเพราะว่ามีกล่องดนตรีอยู่ใกล้ๆนะ ขอเดินกลับมาเช็คเก้าอี้จรวดกันหน่อยฮะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมีการแอบแซบกันเกิดขึ้นไม่น่าจะมีใครครับว่ามาจังหวะนี้เปิดประตูกันไว้ก่อนแล้วพุ่งยาวๆจะเจอกับ Female Dancer ครับรอยเท้าชัดเจน ตรงนี้เดินมาแล้วจะใช้ Attachment โอ้โหแล้วมันไปติดอยู่นิดนึงครับ ต้องเดินย้อนกลับมาดักด้านหน้าแบบนี้ยิงขั้วสลับกันเอาไว้แล้วตีกันไปก่อน เอาละฮะแล้วมีทางด้านของ Entomologist ที่เจ็บอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราเอาขั้วแดงยิงใส่ Female Dancer และตีได้ Entomologist จะร่วงไปด้วยครับ ตรงนี้เดินวนกันมาก่อนครับไม่ได้เคลียร์ไม้ด้วย Attachment ขออีกหนึ่งทีล็อกขากันเอาไว้แล้วสาม สอง หนึ่งเรียบร้อยครับ Entomologist ร่วงกันไป ส่วน Female Dancer ครับต้องไล่ตามกันต่อครับตรงนี้ยึกยักตรงหน้าแผงไม้แล้ววางมาอีกแล้วครับ slow box วางดักกันเอาไว้ก่อนครับติดขั้วแดงกันเอาไว้แล้วยิงมาสลับจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยร่วงมาอีกหนึ่ง โอ้โหต้องไปหา Entomologist ให้เจอก่อนแล้วครับ ว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะลุกขึ้นมาก่อนเพื่อนนะฮะ เคลียร์กล่องดนตรีไปด้วยนะ เชื่อมเครื่องกันมาใหม่อีกหนึ่ง step ครับซึ่งทางด้านของ Female ก็จะอยู่ตรงใกล้ๆตรงนี้นะฮะ Entomologist ใช้ Exit Pass ลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับยังไม่มีเครื่องสั่นๆนะฮะ ขอเคลียร์กันไปอีกหนึ่งรอบครับก็เป็นว่าเดี๋ยวจบเกมครับผมจะ ดึงจอเล็กมาใส่ให้เพื่อนๆได้ด้วยฮะได้ดูนะ เพราะว่าจะได้ดูใน movement ของ Survivor บ้างครับว่าเขาเล่นอะไรกันยังไงนั่นเองครับ โอ้ตรงนี้ตัว skill หูไม่ขึ้นเลยนะ เงียบมากฮะเงียบมาก ส่วนทางด้านของตัว Link Click ก็จะมีตัวอู่ฉางนะฮะมี hermit ครับ มีทางด้านของ Antiquarian ครับแล้วก็จะมี Acrobat นักกายกรรมนะชอบ skin ไหนก็จับจองกันได้เลยครับ เช็คกันหน่อยฮะยังไม่มีใครเข้ามาช่วยนะ โอ้แล้วแอบเนียนมากนะทางด้านของกีตาวิทยาครับ หาไม่เจอฮะ โอ้แล้วยับแล้วครับ ตรงนี้ยาว ตรงนี้ยาวๆกันเลย เดี๋ยวถ้าเกิดมีการลุกเราใช้ประตูกระจกข้ามไปได้นะฮะ เดินเช็คก่อนว่าจะอยู่ลายไหนนี่เดินไล่เช็คทุกเครื่องเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่แตะเครื่องในอีกา จะบินนะ หรือไม่ก็อาจจะต้องหาไซลิงครับ โอ้ตรงนี้ไม่มีหูขึ้นฮะ โอ้ my god หาไม่เจอครับ ตรงนี้ไม่มีท่อรับด้วยฮะ มาหรือเปล่า Female Dancer ลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอเปิดกระจกดักกันก่อน วาร์ปกระจกมาเมื่อกี้ล้มอยู่ใกล้ๆแถวนี้น่าจะจ่ายเป็น exit pass หรือเปล่า เดินวนมาซ้ายไม่มีฮะ เดินขวากันไปแบบยาวๆ ไม่เจอฮะ โอ้โหแล้ว skill หูหายด้วยนะ แอบเนียนเกิน เครื่องบดสั่นเด้อ เดินกลับมาเดี๋ยว น่าจะเข้าประตูวับทันอยู่ครับ เดี๋ยวไปเช็คฝั่งนู้นกันก่อน โอ้แล้วพอเข้าประตูวับปุ๊บหูขึ้นปั๊บ โอ้โอ้โอ้เจอละ โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา เป็นกีตวิทยา แบบเดินสวนเลย เดี๋ยวมันต้องดึงอยู่แล้ว อันนี้ยิ่งขั้วอะไรก็ได้ครับ ขั้วฟ้าไป โอ้ ไม่กล้าดักหน้าว่ะ กลัวดักหน้าแล้วเดี๋ยวมันยูเทิร์นไปทางนี่คือเราไปไกลเลยนะ ล็อกขา แบบ เหลือ female dancer นี่มันเกมซ่อนแอบกันหรือเปล่า โอเค สวยงาม นี่ก็จะเป็น skin liu xiao นะฮะของตัว hermit เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ